สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับ Teacher ประภาวีในรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ Teacher ประภาวีจะสอนภาษาไทยในเรื่องของอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ
ในวันนี้ Teacher ประภาวีจะมาสอนภาษาไทยในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องออมไว้กำไรชีวิตค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันนะคะ student ในการอ่านเรื่องออมไว้กำไรชีวิตนั้น student คะ student ทุกคนจะต้องอ่านจับใจความของเรื่องนี้ให้ได้ด้วยนะคะ ว่าในเรื่องนี้เนี่ยมีใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรบ้างค่ะ ซึ่ง 5 คำถามหลักๆนี้นะคะ student เรามาดูคำถามแรกกันเลยค่ะ คำถามแรกนะคะถามว่าใคร ใครในที่นี้ก็คือตัวละครมีใครบ้าง ทำอะไร ทำอะไรในที่นี้ก็คือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ต่อมานะคะที่ไหน ที่ไหนก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนนะคะ ต่อมาเมื่อไหร่ เมื่อไหร่นะคะก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ และสุดท้ายนะคะอย่างไร อย่างไรในที่นี้ก็คือวิธีการเป็นอย่างไร บรรยากาศในเรื่องนั้นเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของออมไว้กำไรชีวิตกันเลยนะคะเด็กๆ บทนี้ชี้ให้เห็นความจำเป็นของการออม รู้จักใช้ รู้จักถนอม รู้เก็บหอม รอมริบไว้ ชื่อเงินตราแต่โบราณ เปลี่ยนแปลงผ่านไปตามสมัย คำพังเพยสำนวนไทย สุภาษิตคิดมาเตือน มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน เสียงอ้อมท่องกลอนสุภาษิตสอนหญิง ดังเจื้อยแจ้วอย่างมีความสุข ตรงหน้าอ้อมมีเศษสตางค์กองใหญ่ บางเป็นเหรียญสลึง บางเป็นเหรียญ50สตางค์ แม้ว่าจะชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แต่เศษสตางค์เหล่านี้ไม่ค่อยมีใครต้องการ แม่ค้าในตลาดหรือเด็กขายพวงมาลัยตามสี่แยกก็ยังไม่รับ อาจเป็นเพราะมีขนาดเล็กเกินไป จับไม่ถนัด หน่วยการซื้อขายเดี๋ยวนี้มักจะคิดเป็นบาทมากกว่าสตางค์ แต่อ้อมก็รับหมด โดยไม่รังเกียจ เพราะมีแผนอยู่ในใจ อ้อมเตรียมขวดโหลไว้ใบหนึ่งวางไว้ที่ชั้นวางของ อ้อมจะบอกทุกคนในบ้านว่า ถ้าใครไม่ต้องการเศษสตางค์เหล่านั้น ให้เอามาหยอดใส่ขวดโหลนี้ อ้อมจะเก็บสะสมไว้เอง ทุกคนร่วมมือดีมาก จนกระทั่งวันนี้ ขวดโหลมีเศษสตางค์สีทองเกือบเต็ม อ้อมเทเศษสตางค์ลงบนโต๊ะ แยกเหรียญออกเป็นสองประเภทไม่ปะปนกัน อ้อมนับเหรียญใส่ถุงพลาสติกเล็กๆ ถุงละ50 บาท ใครจะเชื่อบ้างว่า อ้อมมีถุงที่ใส่เงินครบ50 บาทถึง10ถุง เศษสตางค์ที่เหลืออีกเล็กน้อย อ้อมใส่ไว้ในขวดโหลตามเดิม เพื่อรอการสะสมใหม่ ส่วนถุงสตางค์นั้น อ้อมเก็บรวมไว้ในถุงผ้า ตั้งใจจะเอาไปเก็บบนห้องนอน มีความสุขจังนะพี่อ้อม ท่องกลอนดังลั่นบ้านเลย ออสยื่นหน้าเข้ามาทักทาย อ้อมชูถุงผ้าให้น้องดู พร้อมทั้งเล่าที่มาของเงินในถุงให้ฟัง คราวนี้ออสไม่เพียงแต่ยื่นหน้า แต่เดินเข้ามาจับถุงผ้ายกขึ้น หนักจังเลยพี่อ้อม โอ้โห มีเงินตั้ง500 บาท เป็นเศรษฐีแล้วนะนี่ ว่าแต่ว่าลูกสตางค์พวกนี้จะไปซื้ออะไรได้ล่ะ ออสทำเสียงล้อเลียน อ้อมยิ้มกริ่ม ดึงถุงสตางค์กลับคืน เขาเรียกเศษสตางค์จ้ะ ไม่ใช่ลูกสตางค์ เอาไว้คอยดูแล้วกัน อย่ามาอิจฉาพี่นะ ถ้าเพื่อนๆเป็นอ้อมจะทำอย่างไรดีกับเศษสตางค์ที่ไม่มีใครต้องการนี้ ที่ทำงานของพ่ออยู่ไกลมาก ต้องขับรถขึ้นทางด่วนทั้งไปและกลับ อ้อมเจรจากับพ่อ ขอแลกธนบัตรกับเศษสตางค์ โดยให้พ่อจ่ายค่าทางด่วนเป็นถุงเศษสตางค์ ซึ่งอ้อมจะนับให้พอดีกับค่าทางด่วนแต่ละเที่ยว พ่อตกลงยอมทดลอง ซึ่งผ่านไปได้ด้วยดี เจ้าหน้าที่ยอมรับถุงสตางค์นั้น อ้อมตามแม่ไปห้างสรรพสินค้า เลือกของมา 2-3 ชนิด ที่ราคาไม่แพงนัก และจ่ายให้พนักงานเก็บเงินด้วยเศษสตางค์ในถุงที่นับไว้แล้ว เมื่อกลับถึงบ้าน แม่ก็คืนเงินให้อ้อมเป็นธนบัตร น้าน้อยทำงานที่ธนาคาร อ้อมฝากทั้งธนบัตรและเศษสตางค์ที่เหลืออยู่ไปเข้าบัญชี รวมกับเงินฝากที่มีอยู่เดิม ทำให้อ้อมมีเงินเพิ่มขึ้นอีกเกือบเท่าตัว ทั้งพ่อและแม่ชื่นชมที่อ้อมรู้จักการออม ลูกจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรหรือ เสียงพ่อถาม อ้อมยังไม่ทราบเลยค่ะว่าจะทำอะไรดี แต่จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆก่อน พอใจอยากได้อะไร ค่อยเบิกมาซื้อ หรือไม่ก็ฝากพ่อซื้อหุ้นได้ไหมคะ อ้อมทำเสียงอ้อน พ่อโยกศีรษะอ้อมด้วยความเอ็นดู เป็นความคิดที่ดีเรื่องการซื้อหุ้น แต่เงินจำนวนนี้ยังน้อยเกินไป ถ้าลูกสนใจจะลงทุนจริง ก็ต้องเริ่มศึกษาเพื่อเป็นข้อมูลให้ลูกตัดสินใจตอนโต แต่พ่อว่าเรามาช่วยกันคิดตอนนี้ดีกว่า ที่ลูกบอกว่าพอใจอะไรค่อยเบิกเงินมาซื้อนั้นไม่มีใครว่า เพราะเป็นเงินของลูก แต่เงินนั้น ก็ควรใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ลูกต้องคิดว่าจ่ายเพราะความจำเป็นหรือความต้องการ พ่อหยุดพูดเพื่อให้ลูกคิด เป็นยังไงครับพ่อ ความจำเป็นกับความต้องการ ออสซึ่งนั่งฟังอยู่ด้วยกันซักขึ้นมาก่อน ความจำเป็นคือสิ่งที่มีผลต่อการดำรงชีวิต ถ้าไม่มีสิ่งนี้จะทำให้เราเดือดร้อน เช่น น้ำ ไฟ น้ำมัน ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม และอาหาร แต่ความต้องการคือการทำตามใจเรา เช่น มีเสื้อผ้าพอใช้อยู่แล้ว พอแฟชั่นใหม่ออกมา ก็อยากซื้ออยากได้อีก ทั้งที่ของเก่ายังดีอยู่ พูดง่ายๆคือ ฟุ่มเฟือยนั่นเอง แต่ความต้องการบางอย่าง ถ้าเราคิดถี่ถ้วน รอบคอบแล้ว ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการจริง ใช้ประโยชน์ได้จริง มีคุณค่าจริง ไม่ใช่ซื้อมา เพราะความเห่อหรือตามคนอื่น อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นความจำเป็นได้ เงินที่ลูกเก็บสะสมไว้ อาจนำมาใช้ในส่วนนี้ได้ โดยไม่ต้องรบกวนพ่อแม่ ขณะฟังพ่ออธิบาย อ้อมยิ้มกริ่ม นึกอะไรอยู่ในใจไม่มีใครรู้ จากการคุยกันวันนั้นทำให้ออสเริ่มสนใจจะเก็บเงินบ้าง ที่ชั้นวางของจึงมีขวดโหลของออสเพิ่มขึ้นอีกใบ ผู้ใหญ่เฉลี่ยหยอดให้เท่าๆกัน ทั้งสองขวด พี่น้องสองคนไม่รอให้ผู้ใหญ่หยอดอยู่ฝ่ายเดียว แต่จะเก็บเงินค่าขนมของตนที่เหลือหยอดลงไปด้วย ที่ทำงานของแม่มีงานสังสรรค์ประจำปี และให้ครอบครัวของพนักงานทุกคนไปร่วมด้วย อ้อมกับออสรู้สึกตื่นเต้น เพราะนานๆจึงจะได้ออกงานกลางคืนสักครั้ง อ้อมเอาเสื้อผ้าออกมาเลือกดูว่าชุดไหนเหมาะที่สุด จะต้องซื้อใหม่ไหมลูก แม่ถามเหมือนจะลองใจ ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้อมตอบ เพราะคิดว่าชุดที่มีอยู่ยังใช้ได้ แม้จะใส่หลายครั้งแล้ว ยังไม่มีความจำเป็นต้องซื้อ ให้แม่ประหยัดเงินไว้ก่อน แต่อาจดัดแปลงชุดเก่านี้ให้แปลกตาไปจะดีกว่า ซึ่งแม่เห็นด้วย แม่ลูกช่วยกันตกแต่งเสื้อผ้า แม่ใช้เข็มกลัดดอกไม้ติดที่บ่าเสื้อข้างหนึ่ง ขนาดของดอกไม้พอเหมาะกับชุด แม่เลือกผ้าที่สีไปกันได้กับสีดอกไม้ มาทำเป็นผ้าผูกเอว ทิ้งชายยาวจนสุดขอบกระโปรง พอลองใส่ดูแล้ว แทบไม่น่าเชื่อเลย นึกว่าเพิ่งซื้อมาใหม่จากร้าน ชุดของออสไม่มีปัญหา เสื้อแขนยาวสีฟ้าอ่อนตัวเก่งยังใช้ได้ กางเกงขายาวยังดูดี เพียงแต่เปลี่ยนถุงเท้าคู่ใหม่ เพราะคู่เก่าขาดแล้ว ออสขัดรองเท้าจนมันวับ เสื้อผ้าของใช้ แม้ใช้มานาน แต่ถ้าซักรีดให้ดี หมั่นทำความสะอาด คนสวมใส่มีสุขนิสัยที่ดี ทุกอย่างก็ดูดีไปหมด พ่อกับแม่ยิ้มอย่างมีความสุข ที่มีคนชมลูกว่าแต่งตัวดี ทั้งหล่อ ทั้งสวย โดยเฉพาะอ้อมได้รับคำชมเป็นพิเศษ เมื่ออ้อมเล่าให้คุณป้าคุณน้าเพื่อนๆของแม่ฟังว่า ชุดนี้มีที่มาอย่างไร เมื่องานเลิกยังมีอาหารเหลือ เจ้าภาพจึงจัดอาหารใส่ถุงไว้เป็นชุดๆ แล้วเชิญชวนให้แขกนำกลับบ้าน สองคนพี่น้องรับอาสาหยิบคนละ2ชุด แต่แม่เก็บไว้เพียงชุดเดียว ที่เหลือให้เอาไปคืน ถ้าทุกคนพร้อมใจกันหยิบแบบลูก จะไม่เหลือให้คนที่มาทีหลัง เอาไปมากกินไม่หมด ต้องเททิ้ง เสียดายของ แทนที่จะแบ่งให้คนอื่นได้กินบ้าง เอาแค่พอดีพอกินจะดีกว่านะ แม่อธิบาย อาหารที่ได้มาเป็นไก่อบและผักนึ่งหลายชนิด ทุกคนไม่อยากกินอาหารซ้ำ แต่เรื่องนี้ไม่มีปัญหา แม่เป็นยอดนักดัดแปลงอยู่แล้ว บ้านนี้ไม่เคยที่อาหารเหลือ เพราะถือหลักว่าต้องใช้ประโยชน์ให้คุ้มและประหยัดที่สุด แม่นำไก่อบมาคลุกเกลือแล้วคั่วพอเหลือง กลายเป็นไก่เค็มรสอร่อย ส่วนผักนึ่งแม่เอาไปอุ่นและคลุกกับซอสหอยนางรม เพียงเท่านี้ก็อร่อยกันทั้งบ้าน ย่ายังชมเลยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ระยะนี้สองคนพี่น้องแวะเวียนดูขวดโหลใส่สตางค์เอาออกมานับบ่อยมาก บางครั้งก็เปิดสมุดบัญชีธนาคารดู มีการซุบซิบกันเป็นประจำ โดยเฉพาะกับน้าน้อย แต่พอพ่อกับแม่เดินเข้าไปใกล้ ทุกคนจะหยุดพูด หรือไม่ก็เปลี่ยนเรื่องพูดทันที ยิ่งใกล้วันขึ้นปีใหม่ ทั้งสามคนน้าหลานดูมีความลับมากขึ้น เมื่อวันขึ้นปีใหม่มาถึง อ้อมและออสไปหาพ่อและแม่แต่เช้า ถือกล่องของขวัญคนละกล่อง เข้าไปกราบพ่อและแม่ อะไรกันลูก พ่อถาม ของขวัญปีใหม่จากลูกๆครับ ออสตอบแทนพี่สาว แล้วลูกเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะ แม่สงสัย ก็เงินที่เราเก็บสะสมไว้ไงคะ เราตั้งใจว่าจะเก็บเอาไว้ซื้อของที่ต้องการและจำเป็น ก็คือของขวัญนี่แหละค่ะ ออมตอบ พ่อไม่เข้าใจ พ่อแกล้งทำหน้างง ทำตัวให้ลูกๆขำ เอาใหม่เอาใหม่ พ่อไม่เข้าใจ พ่อแกล้งทำหน้างง ทำให้ลูกๆขำ ที่ว่าต้องการ คือลูกๆ อยากให้พ่อแม่มีความสุข ส่วนที่ว่าจำเป็น คือลูกอยากตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ที่เลี้ยงลูกมาด้วยความเหนื่อยยาก ของขวัญนนี้เป็นสิ่งแทนใจลูก อยากให้รู้ว่า ลูกรักพ่อกับแม่มากค่ะ เราซื้อด้วยเงินที่เราเก็บออมเอง ไม่ได้รบกวนใครเลย อ้อมพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ลูกรัก แม่พูดได้เพียงแค่นั้น เพราะความตื้นตัน พ่อรีบพูดต่อทันที ขอบใจลูกมาก ที่เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตของพ่อแม่ ขอให้ลูกเป็นคนดี มีจิตใจงาม รู้จักกตัญญู รู้คุณเช่นนี้ตลอดไปนะ ทั้งสี่คน พ่อแม่ลูกโอบกอดกันอย่างมีความสุข เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ พอจะจับใจความสำคัญของเรื่องออมไว้กำไรชีวิตได้บ้างหรือยังคะ ว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร และเมื่อไรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ใครในที่นี้ก็คือตัวละครมีใครบ้างคะเด็กๆ very good มากๆเลยค่ะ ตัวละครก็มีพ่อ แม่ อ้อม ออส และน้าน้อยใช่ไหมคะ ใครตอบเหมือน teacher ปภาวีบ้างคะ ต่อไปนะคะ เขาทำอะไรกันคะเด็กๆ เขานั้นคืออ้อมและออสเก็บเงินใช่ไหมคะเด็กๆ เขาเก็บเงินเพื่อนำไปซื้อของขวัญ เพื่อนำมาตอบแทนพระคุณพ่อกับแม่ที่เลี้ยงเขามานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ที่ไหน ที่ไหนในที่นี้ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนบ้าง เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่บ้านของอ้อมและก็ออสใช่ไหมคะ และเหตุการณ์ก็ยังเกิดขึ้นที่บริษัทของแม่อ้อมและออสที่มีงานเลี้ยงสังสรรค์ใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ในที่นี้ก็คือเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะเด็กๆ very good มากๆเลยค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกลางวันใช่ไหมคะ สุดท้ายนะคะ student อย่างไร อย่างไรในที่นี้ก็คือบรรยากาศเป็นอย่างไรคะ Very good มากๆเลยค่ะ บรรยากาศเนี่ยนะคะก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานใช่ไหมคะที่อ้อมกับออสเนี่ยเก็บเงินไปซื้อของมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ตื้นตันมากๆเลย ที่อ้อมและออสเนี่ยรู้จักกตัญญูกตเวทีใช่ไหมคะ มีใครตอบเหมือน teacher ประภาวีบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ student ให้ student นั้นเตรียมสมุด ปากกา หรือดินสอก็ได้ค่ะ teacher ประภาวีนั้นมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ลองทำไปพร้อมกับ teacher ประภาวีค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ ข้อที่1นั้นถามว่าเด็กหญิงอ้อมเก็บเงินออมเฉพาะเงินประเภทใดคะ teacher ประภาวีให้เวลา 5 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะว่าเด็กหญิงอ้อมนั้นเก็บเงินออมเฉพาะเงินประเภทใด ก็คือเงินเหรียญสตางค์สีทองทั้งหมดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ student คำถามในข้อที่2นั้นถามว่าสรุปแล้วอ้อมและออสเก็บเงินเพื่อซื้อสิ่งใดคะ student Teacher ประภาวีให้เวลา 5 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาค่ะ student สรุปแล้วอ้อมและออสเก็บเงินเพื่อซื้อของขวัญให้กับคุณพ่อและก็คุณแม่นั่นเองค่ะ มีใครตอบเหมือนกับ teacher ประภาวีไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามในข้อสุดท้ายกันนะคะ student คำถามในข้อสุดท้ายนั้นถามว่าการที่ลูกมอบของขวัญให้กับพ่อและแม่นั้น แสดงว่าลูกเป็นคนอย่างไรคะ teacher ประภาวีให้เวลา 5 วินาทีนะคะ student 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาค่ะ student การที่ลูกมอบของขวัญให้พ่อกับแม่นั้นแสดงว่า ลูกเป็นคนกตัญญูและอยากตอบแทนพระคุณของพ่อกับแม่ที่เลี้ยงดูลูกๆมานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ student มีใครได้คะแนน 3 คะแนนเต็มเหมือนกับ teacher ประภาวีไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สรุปในเรื่องของออมไว้กำไรชีวิตนะคะ student อ้อมและออสนั้นนำของขวัญไปกับพ่อกับแม่ และบอกว่าของขวัญนี้ซื้อมาจากเงินที่เก็บสะสมไว้ และทำตามที่พ่อแนะนำไว้ว่านำเงินที่เก็บออมไว้ ไปซื้อของที่ต้องการและจำเป็นเท่านั้น ที่ต้องการในที่นี้หมายถึงทั้งอ้อมและออสนั้นอยากให้พ่อกับแม่มีความสุข และที่จำเป็นในที่นี้หมายถึงอ้อมและออสอยากตอบแทนพระคุณของพ่อและแม่ที่เลี้ยงลูกๆมาด้วยความเหนื่อยยาก สิ่งของที่อ้อมและออสซื้อให้พ่อกับแม่นั้น จึงเป็นสิ่งแทนในลูก ให้รู้ว่าลูกรักพ่อและแม่มากๆใช่ไหมคะ student คะ หลังจากที่อ่านในเรื่องของออมไว้กำไรชีวิตจบไปแล้ว student อย่าลืมนะคะ เก็บเงินออมไว้นะคะ ไว้ซื้อของที่ต้องการ และเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ student แล้วกลับมาพบกับ Teacher ประภาวีได้ใหม่ในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ